คลิป Reels ของเราสามารถที่จะเปิดการรีมิกได้แล้วนะคะ อยากให้ทุกคนไปเช็คดูนะคะ วันนี้เปิ้ลจะบอกวิธีการเช็ค ไม่ใช่แค่ว่าเราไปรีมิกกับคลิปคนอื่นอย่างเดียว คนอื่นก็สามารถมารีมิกกับเราได้ด้วย แล้วก็ที่สำคัญคือตัวเราเองก็สามารถที่จะรีมิกกับตัวเองได้ด้วยนะคะ ไม่ผิดกฎค่ะ ทีนี้วันนี้เราจะไปดูกันว่า ไปเปิดการรีมิกคลิป Reels ของเราทำยังไง ไปดูกันนะคะทุกคน เราจะได้เปิดการรีมิกให้คนอื่นมารีมิกกับเราได้แล้วนะ ไปเช็คดูทุกคลิปได้ยิ่งดีเลยนะคะ ไปดูกันค่ะ ไปดูที่คลิป Reels ของเรานะคะ แล้วก็คลิกคลิปขึ้นมาเลยค่ะ พอคลิกขึ้นมาแล้วจะมีจุด สาม จุดด้านล่างให้เรากดเข้าไปตรงนั้นนะคะ ไปกดตรงคำว่าเปิดใช้งานการรีมิกนี่คือเรายังไม่ได้เปิดไงคะ เราก็เลยต้องมาเปิด ทีนี้จะมีข้อความขึ้นมาว่าต้องการเปิดการใช้งานรีมิกใช่ไหม เมื่อคุณเปิดใช้งานการรีมิกทุกคนจะสามารถสร้างคลิป Reels เพื่อเล่นวิดีโอของคุณคู่กับวิดีโอของตัวเองได้ Creator Remix ยังสามารถดาวน์โหลดวิดีโอของคุณไปใช้กับ Remix ตนได้ด้วยนะคะ แล้วก็กดเปิดใช้งานไปเลยค่ะ เปิดใช้งานแล้วมาตรวจสอบกันนะคะ ไปที่จุด สาม จุดเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็รีมิกคลิป Reels ของคุณกดเข้าไปตรงนั้นเลยค่ะ พอเรากดเข้ามาแล้ว เขาก็จะหมุนติ้วติ้วก็จะเป็นหน้าเราที่จะต้องมารีมิกกับตัวเองแล้ว เหมือนที่เปิ้ลพาทำเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็กดปุ่มวิดีโอด้านล่าง หลังจากนั้นวิดีโอก็จะเริ่มบันทึกรายงานเห็นไหมคะ จะมีสีแดงไหลๆๆไปเรื่อยๆ เราอยากจบก่อนก็ได้ หรือว่าอยากรีมิกคลิปจนจบก็ได้นะคะ หลังจากนั้นก็มาปิดที่ปุ่มด้านล่างเลยค่ะ สีแดงที่กระพริบอยู่นะคะ ถ้าเราพอใจก็สามารถที่จะกดถัดไปแล้วก็แชร์คลิปของเราได้เลยนะคะ ทุกคนง่ายนิดเดียวค่ะ